นี้นะครับกองฟางนะครับที่เราเฮ็ดแบบสมัยก่อนนะครับ มันสิเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นกองฟางแบบนี้นะครับ ทุกคนมาเบิ่งเด้อนะครับ จะมีไม้อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็ฟางจะอยู่ตรงนี้นะครับ ฟางที่เกี่ยวแล้วนะครับ หรือว่ารถเกี่ยวเกี่ยวแล้วนะครับ จะเอามาไว้แบบนี้นะครับ แบบกองแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนนะครับ มีหนึ่งกองสองสามนะครับ สี่ห้านะครับ มีเยอะนะครับ ดูนะครับทุกคนนะครับผู้ใดบ่เคยเห็นนะครับ แตงโมก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ ตรงนี้เด้อนะครับอันนี้ก็คือนะครับฟางนะครับ ที่ไม่ได้อัดก้อนนะครับ ที่ทำแบบนี้นะครับ เพื่อจะให้นะครับคงทนนะครับอยู่ได้ตลอดปีคือกันนะครับอยู่ได้ตลอดปีคือกันเด้อแบบนี้นะครับ เพราะว่าคันเราอัดฟางเนาะมันก็สิมีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าคันเราเฮ็ดไว้แบบนี้นะครับสิบ่มีบ่บ่มีค่าใช้จ่ายเด้อนะครับทุกคนต้องมีไม้ตรงกลางแบบนี้นะครับ เป็นไม้ไผ่นะครับ เพื่อจะยึดนะครับฟางให้อยู่ให้ให้ให้เกาะตัวให้เกาะตัวกันประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกองฟางสวยงามนะครับ เรียงรายนะครับ แตงโมไม่ได้เห็นแบบนี้มานานแล้วนะครับ แตงโมก็เลยว่าสิเก็บบรรยากาศนะครับ เก็บภาพมาฝากเด้อนะครับ ทุกคนนะครับ ตรงนี้เด้อนะครับ มาเบิ่งนำกันนะครับ สวยงามนะครับ ทุกคน สวยไหมทุกคนว่านะครับ จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก นี่นะครับกองฟางนะครับ แบบสมัยก่อนนะครับ เก็บแบบนี้นะครับ ใช้ได้นานเด้อนะครับ ทุกคนนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปแตงโมหวานเจี๊ยบเด้อนะครับ ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ